แม่ฉันเอาไว้ที่ผมยาวๆเหรอ ฉันเอาไว้ตรงผมยาว
ต้องดึงไปนำกันเบิด
อิหยัง สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อค่ะ มื้อนี้เมนู
มากินข้าว
เขียว
ตำบักถั่ว ลาบงัวเขียว อืม กินกับลวกหมู อืม ครับ บ้านกระถิน อืม ลวกหมู อืมแซ่บครับ ตำบักถั่วไหม บักถั่วเพราะ บ่ต้องหน่วยอันนั้นหน่วยหน่วย หน่วยสุกสีสุกๆแหมหน่วยเฒ่าๆแหมเจ้าไหนมักตำหน่วยสีเฒ่าๆน่ะ
มันของเขาแล้วมันหวาน
อืม
มันตำเขาเครื่องดี
มันบ่มุนแหมเจ้าไหนว่า อืมหมู หมูลวก อืมแซ่บบ่
แซ่บผักบุ้ง
บ่ไปหาเก็บ
เก็บใส่ละเท่า
เก็บมัน สาแหม
แม่นบ่
อืมสาน้ำ สาก็ต้องสูบน้องออกแล้วมันไม่น่าขึ้น มันโป่งไหม ที่ไม่น้ำมัน
ก็มักผักบุ้งสิละมันจั่งแซ่บ
อืม เดี๋ยวรถอ่ะ
เป็นไง มันก็เงียบเงียบนะ
อืม
หลังสงกรานต์แล้วเงียบเบิดมิดซีดีเลย
ขอพาลูกพาเต้าไปเที่ยว
บ่ ลูกปิดเทอมติ
เปิดเทอมผุนเขาจังจะขึ้นมา เอาลูกขึ้นไปเที่ยวแม่ เอาพ่อแม่ขึ้นไปเที่ยวหนูนะ แต่ว่ามันรู้สึกเงียบๆเป็นหยัง หมู่บ้านรอดตาย
ป่ามากนะ
หนีฝน เหลือ จักไม้แม่
สิบสอง
เหลือสิบสองไม้
เนเน่มาขาย
มาขายให้ช่างเพิ่น
ช่วยหนูซื้อหน่อยค่ะซั่น
พอดีช่างเพิ่นเลิกงานมา
ช่วยหนูซื้อไก่หน่อยค่ะซั่น
หมดเลย
เพิ่นเลยซื้อเบิด
โชคดี
วันนี้ไม่มีใคร ซื้อไก่หนูเลยหนูเหลือไก่ไก่หนูเหลือมาซั่นบัดนี้เพิ่นดีใจเพราะอัน อันช่างเพิ่นว่าเอามาคนละสองไม้ก็ได้เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นบอกแม่โทรบอกพ่อเอาไก่มาซั่น
ตอนไหนปิดเครื่อง
ข้อยอืมตาหน่อยปิดเครื่อง
เพราะว่าฝนฟ้าร้อง
บัดนี้อั่น ตาหน่อยแล่นมาเพิ่นเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นสิมาฮอดหน้าประตูเพิ่นฟ้าวแล่นไปเอาไก่ หนูขายไก่ได้ซั่น
มาขาย
หนูขายไก่ได้นี่เงินพ่อซั่น บัดนี้ ข้อยก็เทิงเทิงดีใจเทิงนี่นะแบบว่าลูกลูกรู้ว่าพ่ออั่น อั่นขายไก่เหลือเนาะ แล้วมาประกาศขายให้พ่อแหมโอ้ข้อย น้ำตาข้อยสิออก ช่วยหนูซื้อหน่อยค่ะซั้น ไม่มีใครซื้อไก่หนูเลยวันนี้ซั้นเพิ่นมาบอกอั่น ช่างเพิ่นนะช่างเพิ่นเลิกงานพอดี นี่เพิ่นก็เลยว่ามาจะช่วยซื้อคนละสองไม้ซั้นเพิ่นว่า เพิ่นฟ้าว
หมดเลย
เห็นพ่อ มาฮอดหน้าประตูฟ้าวแล่นไปเอาไก่
คืออยากคิดเด้อขี่รถมายังคิดเลยโอ้ วัดดวงว่าเออ อย่างไหนก็ได้กินแล้วเนาะ อย่างไหนก็ได้กินละ
ถ้าฟ้า
<laughs> แต่ว่าก็ได้กินละเพราะว่า
ถ้า
ผลมันมาพอดีตัวไหนตัวไหนก็ถือผลนิดนึงเนี่ย
ถ้าฟ้าฝนบ่มาวันนี้ก็สิว่าสินั่งขายให้มันเบิดละ
ซึ่งว่าจะเงียบ
อืม
อืมครับ
เนาะ เราปลูกฝังให้ลูกเราเป็นแม่ค้าลูกเราก็เป็นแม่ค้าเด้พี่น้อง เพิ่นสิมักค้าขายแหม
เพิ่นใหญ่ขึ้นเพิ่นสิ ไปทางใดก็ แล้วแต่ บ่บังคับ สิไปเป็นแอร์โฮสเตสหรือสิไปเป็นหมอ หรือสิไปเป็น
เพิ่นมาเพิ่นสิช่วยแม่ขายไก่
หรือสิเป็น อิหยังอ่ะ นางงาม
นางงามเป็นบ่ได้ แขนหัก
เอา เฮ็ดให้กันเป็นหยัง
แขนโจก อืมตำบักถั่วแซ่บเนาะครับ เบิดเลย
อืม คิด เมื่อใดเขาจะเลือกตั้ง
สิบเอ็ด
เอาสิบเอ็ด
เดือนหน้าพุ่น
อืมเดือนนี้บ่แม่นหรอ
บ้าสิบเอ็ดผ่านมาแล้วนะ
จ้ะ อืมสิบเอ็ดเดือนหน้า มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบโค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้ โอ้ย
ผู้ใดได้เป็นก็ลาดยางมาให้ข้อยแหน่เด้อ ข้อยอยากได้แต่น้ำประปากับถนนคอนกรีตละ
เดี๋ยวไฟคนนี้แล้วเดี๋ยว
เออเสาไฟมีแล้ว ได้ได้เป็นละ เทคอนกรีตไม่ข่อยเนี่ยก็น้ำประปาไม่ข่อยเนี่ย ข้อยคือลำบากแท้เรื่องน้ำเรื่องท่า
ใช้ปืนเที่ยง ใช้ปืนเที่ยงบ่มีหรอก แต่ว่าเขาก็บ่ใช่เขา
เราก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
อืม
ของเรา มักเบอร์ใดชอบเบอร์ใดก็กา
แซ่บ ทั่วประเทศเลยบ่
จักแหล้ว
ทั่วประเทศได้ไหม
หมายความว่าทั่วประเทศเนี่ย
อืม เลือกตั้งสททั่วประเทศ นี่บ่ อีหยัง
บักหุ่งข่อยไปไส
จักแล้วบ่
เจ้าปิดแล้วบ่
เออ
ปิดแตะหึง
ปิดเมื่อกี้
ติตกใจเบิด ข่อยคืออยู่บ้านเบิดมื้อซั่นเดะบ่เห็นบักหุ่ง
ถ้ามันปิดมันสูงเลยแม่
แม่นบ่
อืมมันออกจากควันไปเบิ่งเนี่ย
ไป
เดี๋ยวนะเฮ้อ
เจ้าไว้หม้องเจ้าไว้หม้องใด
ไปราชการ
ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งบักหุ่งสุกก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ